เมินแล้วเนี่ย สุดยอดเลยล่ะครับ
เอาละครับวันนี้เราจะมาทำเมนูหัวปลาแซลมอนญี่ปุ่นนะฮะสไตล์ในวันนี้ก็จะเป็นออกแนวสไตล์ญี่ปุ่น เริ่มต้นด้วยการหั่นขิงก่อนเลยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของโควิด -19 ระบาดนะฮะแล้วก็เชื่อกันว่าสมุนไพรไทยเนี่ยสามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกัน มีการวิจัยมากมายแล้วนะฮะพวกขิงเอยข่าตะไคร้ใบมะกรูดหรือแม้จะเป็นกระชายขาวก็ช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ เมนูนี้ก็จะตามด้วยหลังจากหั่นขิงไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็จะหั่นแครอท สีสันสวยงามฮะจะมี ขิงมีแครอทมีหอมใหญ่มีต้นหอมแล้วก็มีกระเทียมจีนรวมไปถึงมีเห็ดญี่ปุ่นด้วยนะครับ นี่ก็เป็นช่วงบรรยากาศในช่วง เย็นๆนะครับหลังจากที่เราออกกำลังกายไปที่เรียบร้อยแล้วก็จะทานอาหารมื้อพิเศษนิดนึงครับในวันนี้ แต่หัวปลาก็ไม่ได้มีราคาแพงนะฮะเพราะว่าเป็น แค่หัวปลาแซลมอนไม่ได้เป็นปลาแซลมอนทั้งตัว ก็สามารถซื้อรับประทานกันได้ทุกครัวเรือนครับนานๆทีก็เปลี่ยนบรรยากาศอย่างนี้ก็น่าจะ work นะฮะเวลากินกันทั้งครอบครัว นี่ครับหลังจากนั้นผมก็ใส่ซุปที่ ปกติซุปตัวนี้ผมก็จะ เขาเรียกน้ำซอสนะฮะน้ำซอสเวลาจะทำข้าวหน้า หมูญี่ปุ่นหน้าเนื้อญี่ปุ่นก็ใส่ซอสนี้แหละฮะ ขวดหนึ่งก็ประมาณ100 กว่าบาทครับหาซื้อได้ตามแมคโคร เราจะรอน้ำเดือดสักครู่หนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของปรุงรสชาติก่อนใส่น้ำตาลทราย มีเมื่อสักครู่ผมได้ใส่เกลือใส่น้ำซอสลงไปแล้วครับ แล้วก็จะมีพริกไทย หลักๆก็มีประมาณนี้แหละครับรสชาติจะเบาๆเอาละครับในช่วงระหว่างที่เรารอน้ำเดือดผมก็จะทำน้ำจิ้มฮะเป็นพริกป่น ยิบแบบสไตล์ไทยครับพริกขั่วนะฮะ ของแม่เลยเอาแม่มาเลยครับ แล้วก็มีน้ำปลาใส่ชูรสนิดนึงจบเลยครับ ช่วยได้มากๆครับเวลาเราทานอาหารญี่ปุ่นเนี่ย ก็ค่อนข้างจะมีรสชาติแบบ ปกติก็จะกินคู่กับกิมจิ แต่เราไม่ได้มีกิมจิแล้วก็ใช้พริกป่นเราสไตล์บ้านๆเราเนี่ยฮะ work สุดแล้วครับเอาละครับน้ำเดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะใส่หัวปลาแซลมอนลงไป สองหัวเลยนะฮะวันนี้ตามด้วยเห็ดครับโอ้โหหน้าตาสีสันวันนี้อาหารครบเลยฮะครบทั้ง5หมู่เลยดีต่อสุขภาพครับ สักพักแล้วก็รอน้ำเดือดสักครู่เดียวครับเราจะได้โอ้โห
นี่ก็เริ่มเดือดผุดๆแล้วนะครับ
ผุดๆเลยครับ ดูฮะ
เมนูปลานะครับเพื่อสุขภาพวันนี้
ผุดๆเลยวันนี้ เอาละครับ สักครู่เดียวก็จะได้
ยอดเลยล่ะครับ
รับประทานแล้วหัวปลาแซลมอนเรากลับสักนิดนึงครับ
กลับ
ช็อตนี้เนี่ยผมพลาด <laughs> น้ำกระฉอกเลย <laughs> น้ำกระฉอกเลยครับพลาดจริงๆ ก็อย่างนี้แหละครับการทำอาหารก็จะมี เขาเรียกว่ามีผิดพลาดบ้างเป็นเรื่องปกติครับแต่ว่าเราก็อย่าไปโฟกัสมากนะก็อาศัยที่เราเน้นวิธีการได้ฝึกได้ทำดีกว่านะครับเมนูนี้ต้องบอกว่าผมเพิ่งเคยทำครั้งแรกนะครับอาจจะไม่ได้
โอ้
perfect อะไรแล้วก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ช้าไปหน่อยครับ จะได้ด้านบนจะได้สุก
แต่ก็เชื่อว่าอาหาร ถ้าลองทำแล้วก็จะมี ได้ประสบการณ์ได้ความสุขนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ
แป๊บเดียวนะครับระหว่างทางเราก็
สักครู่เดียวเราก็ได้ทานแล้วนะครับ
ข้าวแล้วนะฮะ
ช่วงนี้ก็ เราหาน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วก็นำข้าวไปเข้าไมโครเวฟได้ นะครับก็เดี๋ยวพอ ทุกอย่างโอเคแล้วเนี่ยก็น่าจะพร้อมที่จะรับประทานแล้วนะฮะ
กดเราต้องยก
ความสุขของการทำอาหารอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าในช่วงที่เราต้มๆอย่างเงี้ยเราจะได้ยินเสียงแบบหรือกลิ่นนะครับรับรสต่างๆครับมันจะได้ความ
ก็
เป็นอรรถรสก่อนที่จะรับประทานอาหารและนี่ก็สำคัญนะครับบางทีเราซื้อกินเนี่ยก็ ซื้อทานแล้วก็ทานจบๆไปนะครับแต่ว่าเวลาเราทำเนี่ยก็จะ มีความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ถ้าวันไหนไม่สะดวกมีภารกิจที่ต้องทำอะไรก็อาจจะต้องซื้อทานบ้างนะครับ
เบาไฟลงนิดนึง
ถ้ามีเวลาว่างๆก็แนะนำให้ลองทำอาหารรับประทานดูฮะ แต่หลายคนที่ผมรู้จักเนี่ยที่ไม่เลือกทำอาหารเพราะว่าหนึ่งก็คือขี้เกียจล้างจานแล้วก็ต้องซื้อวัตถุดิบผมว่าทักษะพวกนี้ก็สามารถฝึกได้ครับแล้วก็ถ้าเราจัดระบบ
สัก 120 ผมลองชิมรสชาติดูก่อน
ล้างจานดีๆเนี่ยก็จะสามารถที่จะ
อืม
ทำอาหารออกมาให้สนุกแล้วก็ไม่ยุ่งยากอย่างที่เราคิดเลยครับโอ้โหนี่ผมจะกลับด้านแล้ว
ก็จะมี
มาลุ้นครับรอบนี้จะหกหรือเปล่าโอ้โหไม่หกนะฮะรอบนี้
โอ้ ครับแป๊บนึงฮะรู้สึกร้อน
น่าจะสักครู่เดียวก็จะได้รับประทานแล้วนะฮะ เมนูนี้ไม่มีความคาวเลยนะครับเพราะว่าปลาแซลมอนเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะทานสดๆได้นะฮะซึ่ง
อื ม เกลือนะ
เป็นข้อดีของปลาแซลมอนฮะที่ ส่วนใหญ่แล้วไม่มีความคาวเลยแต่ว่าเมนูนี้หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ย
พริกไทย
ผมค้นพบว่าค่อนข้างที่จะทานยากนิดนึงเพราะว่าก้างปลาแซลมอนเนี่ยเยอะพอสมควรเลยครับ คือเด็กๆเนี่ยก็แนะนำเลยว่าต้องมีผู้ใหญ่ที่จะ
โอ้ สีสัน
ช่วยเขี่ยก้างออกให้นะฮะเมนูนี้
ครบมาก
ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับถ้าสมมติ น้องๆเด็กที่ ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะต้อง
มาแล้วนะครับรสชาติที่ต้องการ
ดูเรื่องก้างเป็นพิเศษให้น้องหน่อยนะครับ
มี
เอาละครับสักครู่เดียวตอนนี้ผมก็ ชิมประมาณสัก 4-5 ช้อนแล้วฮะก็รสชาติน่าจะได้เป็นที่ผมต้องการแล้วครับ กลับสักนิดนึง
อย่างนี้ดีกว่าง่ายๆ
เนี่ยตอนนี้ผมก็แงะๆมันนะครับเพราะว่าผมแช่ช่องฟิตไว้ ซื้อมาตั้งแต่วันอาทิตย์ ที่ประมาณ20กว่าครับก็เก็บไว้ประมาณ 6-7 วันนะฮะ ก็ยัง โอเคอยู่ครับ ข้าวผม ร้อนเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะ เริ่มรับประทาน มื้อพิเศษมื้อนี้แล้วนะฮะ
โอ้
โอ้โหดีแพลนนะดูใกล้ๆ
ว้าวว้าว
นะข้าวญี่ปุ่นโอ้โห เอาละครับขอบคุณทุกท่านนะฮะที่รับชมติดตามนะครับก็ขอ
เอาโอเคครับมาฮะ เริ่ม กินกันได้เลยครับแต่ว่าผมจะขอเบาไฟนิดนึงเริ่มสุกแล้ว เอาเป็นสัก40พออุ่น นี่ครับวันนี้เป็นพริกป่น สไตล์ไทยนะครับ วันนี้เมนูเราพิเศษนิดนึง ชิมก่อน ก้างเยอะนะครับ ต้องระวังนะครับเมนูนี้ ชื่นใจ อันนี้ขิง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  เป็นหัวปลาแซลมอนนะครับ ที่แมคโคร แต่ก็เนื้อเยอะอยู่นะครับ สามารถแต่งรสได้ตามใจชอบเลย โอเคครับวันนี้เมนูพิเศษขอตัวไปทานก่อนนะคะ บ๊ายบาย